ไม่ชอบ อย่าตรงนี้ตรงนี้คือที่จับ โอ้ มันไม่ได้อ่ะเฮ้ยคนทำงานดีกว่า โก้เขาโทรหาโก้เขา มาขอนี้ โก้ระวัง คนต่อเลยนะจ๊ะ ไปเลย
คิดจะไปเป็นคุณครูสระอาสระอูก็ไม่รู้หรือเป็นแอร์โฮสเตส Oh yes.
คิดจะไปเป็นพาราดอนหรือจะไปเล่นละครหรือว่าเราจะไปลองเล่นเบส Oh yes.
ไม่ใช่ว่าเธอพ้ไม่ว่าที่เธอพูด พูดได้ไม่หยุดอย่าหยุดฝันของเธอก็พอ
ได้
คิดจะไปเป็นไฮโซเป็นคนใหญ่คนโตหรือจะเป็นจิ๊กโก๋นักบิด คิดอยู่
คิดจะไปเป็นดาราคิดไปคิดกันมาเอ๊ะหรือว่าอยากเป็นอภิสิทธิ์ คิดอยู่
ไม่ใช่ว่าเธอแพ้ ไม่ว่าที่เธอพูด พูดได้ไม่หยุดอย่าหยุดฝันของเธอก็พอ
มานี่คนหนึ่ง มานี่คนหนึ่ง ต้องผูกยาวไปหน้ากระดาน นี่ป.2เหรอ อย่าเพิ่งออกใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาในศาลากันเลยลูกนะคะเข้ามาในศาลากันเลย อย่าเพิ่งแยกไปไหนมาในศาลาแล้วอยู่กับมาสเตอร์ก่อน นั่งลง นั่งยองๆประจำที่มา259อ่ะได้เชือกยัง โอ้โห เตอร์ว่ามาสเตอร์ไปสอนตรงผู้สูงอายุตรงนี้ดีกว่าเนี่ย ได้ยัง
นี่เก้าอยู่นี่ในรัชกาลที่ 6พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 คนไทย แต่งตั้งพระองค์เป็นพระบิดาแห่งการลูกเสือไทยเพราะว่าพระองค์ท่านนั้นได้ก่อตั้งกองล เสือไทยขึ้นมา เป็นครั้งแรก ของไทยกองแรกของไทย เนื่องจาก ตอนพระองค์ทรงพระเยาว์ตอนยังเด็กๆอายุได้13พรรษา13ขวบ13ปี พระองค์ได้ก็เสด็จไปศึกษา แล้วก็ไปเห็นการลูกเสือของคนนี้ คนนี้คือใครเอ่ย คนไหนชื่ออะไรครับ ลอร์ดเบเดล โพเอล หรือเรียกชื่อย่อว่า BP
ใช่ไหม
BP ถ้าชื่อเต็มก็คือโรเบิร์ต สตีเฟนสัน สไมค์เบเดล ติดยศเป็นนายร้อยนายพลนายพันนายหมื่นนายแสน ก็เกษียณอายุมา เนื่องจากรัก ในกิจกรรมเกี่ยวกับการ ช่างสังเกตสอดแนมลูกชายได้20ลูกชาย พาเด็กชายทั้ง20คนเนี่ย ทดลองไปอยู่ค่ายพักแรม ที่เกาะบราวซีที่ประเทศอังกฤษ ก็พาเด็กชายทั้ง20คนเนี่ย ไปอยู่ค่ายพักแรมลองดูไปอยู่ค่ายพักแรมทำอะไรบ้างก็ทำเกี่ยวกับกิจกรรม ผจญภัยที่เราฝึกกันนี่แหละกิจกรรม นันทนาการก็คือการร้องรำทำเพลงกิจกรรมการสอดแนม การสอดแนมก็คือการที่จะไป ซุ่มแอบดูว่า เอ๊ะทำ นกตัวนี้มันบินมาแล้วเข้ารังทำอะไรยังไง เอ๊ะการช่างสังเกตสะกดรอยเอ๊ะรอยเท้าตัวนี้มันไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ไปทางนี้ มันไปทางไหนไปทำอะไรจนไปเจอตัวจริงก็คือช้างนั่นเองอะไรเงี้ย แล้วก็สังเกตธรรมชาติว่า ธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมันเติบโตขึ้นมากว่าจะมาเป็นต้น จากต้นปาล์มเนี่ย มัน มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างสังเกตธรรมชาติต้นหญ้าที่เกิดขึ้นมานี่ทำไมถึงมีดอก อะไรต่างๆก็พาเด็กไปฝึกนะครับพาเด็กไปทดลอง เมื่อไปแล้วเด็กชอบเด็กสนุกสนาน แล้วก็ยังฝึกให้เด็กมีความสามัคคีรู้จักทำงานร่วมกันเป็นหมู่เป็นทีมเป็นมีผู้นำผู้ตามแล้วก็รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกันรู้จักแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ เด็กชอบ แล้วก็ประสบความสำเร็จกลับมาที่ประเทศอังกฤษ ลอร์ดเบเดโพเอลหรือว่า BP นี่ก็เลยเขียนหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาตั้งแต่สมัยพ.ศ. 2451 จนมาถึง 2452 ลอร์ดเบเดโพเอลก็เลย จัดตั้งกองลูกเสือขึ้นมาเป็นครั้งแรกที่ประเทศอังกฤษ ชาว พี่น้องลูกเสือทั่วโลก ก็เลยแต่งตั้งให้ BP เป็นบิดาแห่งการลูกเสือโลก ส่วน
เนตรนารีรุ่นพี่ ข้อ 2เนตรนารีสำรองไม่ทำตาม ตนเอง
ระเบียบพัก ดีมาก เดี๋ยวหลังจาก ปิดค่ายเราก็จะมีการทบทวนคำปริญญาอีกครั้งหนึ่ง ทุกคนต้องท่องให้ได้ท่องดังๆ
มาจากลาว
อ้าวโอ้ไม่ธรรมดา
เนี่ยมันน้ำหนักเยอะ
มีทั้งหมด 6 อย่างให้หนูดมนะครับ ใช้จมูกอย่างเดียว ดมได้ดี สูดปื๊ดไป
แรงๆเลยว่าอะไร ดมแล้วต้องวิเคราะห์ด้วยนะครับว่าที่หนูได้ดมมาเนี่ย มีอะไรเป็นอะไร รู้ไหมครับว่าที่หนูดมเนี่ยเป็นกลิ่นอะไรแล้วก็จำไว้ด้วยเดี๋ยวมาสเตอร์พี่จิ๊บจะถามว่า แก้วที่หนึ่งอะไรแก้วที่สองอะไร
ลาเวนเดอร์
นะครับ แล้วก็ก้มลงไปดมนะไม่ต้องยกขึ้นยกขึ้นมาเดี๋ยวปลาร้าติดมือ ก้มลงไปดมนะครับ นะ เอา หมู่หนึ่ง ลุก ดมไปหกกระปุกอ่ะ
เรื่อย
ไปหมู่สอง หมู่สอง
เมื่อกี้เห็นยกมือกันเต็มเลย ยก เล่า ที่แกะแม็กไม่มีค่ะ เร็ว หลอดได้26ตุ๊กตาไปแล้ว ดอกไม้ผีเสื้อ ดอกอะไรค่ะดอกอะไร
ดอกกุหลาบ
ดอกพุทธรักษา27กาวยูฮูกาวแท่งไปแล้วค่ะ
เดินบังหมดเลย
หมู่หนึ่ง เดินไปเลยครับเข้าได้ทั้งสองข้างเลยครับ แล้วหมู่สองถึงหมู่หกนะครับมาหาที่นั่ง นั่งครับ นั่งเลยครับ ถ้าตรงไหนมีแดดนะครับเราก็จะไปนั่งตรงนี้ก็ได้
สระอาสระอูก็ไม่รู้หรือเป็นแอร์
แต่ตอนนี้ ยังไม่ต้องเข้ามา ไปนั่งนี้เอาตรงนี้ เอาตรงนี้ว่างเยอะเลยนะคะตรงนี้ว่างเยอะเลย แต่ตรงโน้นไม่ค่ะไม่ ด้านนี้ยังเข้าไม่ได้ยังมาไปแอบดูอีกหัก2 คะแนน ไปนั่งตรงโน้นเลยว่างตั้งเยอะแยะตรงนี้ว่าง ยังมาแอบดูอีก ชิ้นไหนที่ ไม่รู้นะครับว่าเรียกอะไรนะครับบอกพี่เขานะครับ เพราะว่าบางอย่างเราอาจจะยังไม่รู้
เราจำค่ะ นารีจำรัก ยังลบก็ได้
ได้
ยังแปลกใจตั้งแต่เช้าอยู่
อ่ะนะคะ วันนี้นะคะ ตั้งแต่เช้าที่ทำกิจกรรมมานะตั้งแต่เช้าที่ทำกิจกรรมมา มาสเตอร์เห็นนักเรียนหลายคนสนุกสนานดีนะคะ อารมณ์ดีเพราะว่า เราเปลี่ยนบรรยากาศปีหน้ามาแบบนี้อีกไหมคะ มาไหม ใครอยากมายกมือขึ้น ใครไม่อยากมายกมือขึ้น
จำเป็น
การเข้าค่าย ในวันนี้ กอง1กอง2กอง3กอง4 5 6ฟังให้ดีนะคะ คือ คนที่ไม่ได้มาเข้าค่ายวันนี้ค่ะ เงียบหมดเลยเพราะฉะนั้นคนที่มาวันนี้ผ่านหมดทุกคนเลยค่ะตบมือ นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้มาในวันนี้ ก็เดี๋ยวเราจะรับผิดชอบเองนะอีกนิดนึงนักเรียนมาช่วยอีกนิดนึงถ้านักเรียนสังเกตเห็นวันนี้มีเพื่อนเราคนหนึ่ง นั่งรถเข็นมาใช่ไหมคะ นะคะเพื่อนเราอยู่กองที่3นะคะ สปิริตแรงมากนะคะคุณแม่บอกไม่ต้องมา คุณแม่มาถามมาเซอร์บอกไม่มาได้ไหมบอกได้แต่เขาอยากมา นี่วันนี้เขามาด้วยนะคะนักเรียนตบมือให้เพื่อนคนนี้เลยค่ะดังๆเลยค่ะ นะวันนี้นะคะ นะคะเขาสปิริตแรงมากนะคะอยากมาวันนี้อยากมานะคะไปลงข่าวด้วยบางกอกโพสต์ทูเดย์เมื่อเช้าถามชื่อไปแล้ว สะอาดเรียบร้อย <laughs> คะแนนมาแล้วค่ะอยู่ในมือมาสเตอร์ คะแนนปีนี้เป็นที่น่าประทับใจมากนะคะอันนี้เรื่อง